ทางด้านของไบเดนเจอเคราะห์ซ้ำท่อส่งน้ำมันแคนาดาขัดข้องทำโรงกลั่นสหรัฐป่วนหลังผู้นำเยือนซาอุไม่กี่วัน จากกรณีที่มีรายงานว่าเกิดเหตุขัดข้องทางท่อส่งน้ำมันของแคนาดาส่งผลกระทบต่อโรงกลั่นในสหรัฐเพียงไม่กี่วันหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเสนอตัวเพื่อที่จะเกลี้ยกล่อมเชื้อเพลิงจากซาอุดิอาระเบียให้มากขึ้น การประกาศเหตุสุดวิสัยของ ที ซี Energy ในการขนส่งปิโตรเลียมบางส่วนผ่านท่อส่งน้ำมัน Keystone ได้กระตุ้นให้ผู้ค้าและผู้กลั่นเสนอราคาน้ำมันระดับวิกฤตซึ่งอาจจะเพิ่มอัตราเงินเฟ้อด้านพลังงานที่รุนแรงอยู่แล้ว โดยเหตุไฟฟ้าดับเกิดจากการสูญเสียพลังงานที่โรงงานปั๊มในเซาท์ดาโคตาสหรัฐอเมริกา เมื่ออุณหภูมิสูงกว่า สามสิบแปด องศาเซลเซียส หรือสูงกว่าค่าเฉลี่ย ยี่สิบ องศา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่ไบเดนกลับจากการพบปะกับเจ้าชายซาอุดิอาระเบีย ซึ่งก็สิ้นสุดลงโดยไม่มีการรับประกันว่าจะเพิ่มปริมาณปิโตรเลียมอย่างรวดเร็วความล้มเหลวในการรักษาความปลอดภัยของผลผลิตที่เพิ่มขึ้นทำให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์เพิ่มขึ้นเหนือ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลก่อนหน้านี้ และในวันนี้ก็เพิ่มขึ้นมากกว่า สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยสามจุดแปดแปด ดอลลาร์ ตามรายงานของ Link Data Service บริษัทวิเคราะห์ตลาดน้ำมัน ส่วนลดสำหรับน้ำมันดิบของ Canadian Colex สำหรับการส่งมอบในอนาคตลดลงมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในเขตการกลั่นและปิโตรเลียมที่รอบล้อมชายฝั่งอ่าวสหรัฐ น้ำมันดิบโคเลกเป็นน้ำมันหนักประเภทหนึ่งที่ขุดได้ในพื้นที่ทรายน้ำมันทางตอนเหนือของอัลเบอร์ตาซึ่งก็เป็นที่ต้องการของโรงกลั่นบางแห่งในรัฐเท็กซัสและลุยเซียนาที่สามารถแปรรูปเป็นน้ำมันเบนซินดีเซลและผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ในขณะที่เจ้าชายไฟซอลบินฟาฮานอัลซอลรัฐมนตรีต่างประเทศของซาอุดิอาระเบียกล่าวว่าการประชุมสุดยอดระหว่างสหรัฐกับอาหรับไม่ได้หารือเกี่ยวกับน้ำมันในวันเสาร์นี้และกลุ่ม โอเปกพลัส ก็ยังคงวิเคราะห์สภาวะตลาดต่อไป ที ซี Energy ระบุด้วยว่าไม่ทราบว่าไฟดับจะอยู่ได้นานแค่ไหน อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียทรงมีพระราชดำรัสต่อที่ประชุมอาหรับและสหรัฐที่เมืองเจดดาว่าเป้าหมายการผลิตน้ำมันของซาอุดิอาระเบียยังคงเป็นไปตามที่เคยประกาศไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาว่าจะเพิ่มเป็นสูงสุด สิบสาม ล้านบาร์เรลต่อวันภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จากปัจจุบันอยู่ที่วันละ สิบถึงสิบเอ็ด ล้านบาร์เรลและจะไม่มีการเพิ่มมากกว่านั้นอีกโดยยังไม่มีการเจาะจงว่าซาอุดิอาระเบียจะเพิ่มการผลิตน้ำมันอีกครั้งเมื่อไหร่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับหลายสไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม ค่ะ